ไบโพล่าเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมไบโพล่าถึงชื่อโรคอารมณ์สองขั้ว เอ๊ะ อะไรคือขั้วทำไมถึงมีสองทำไมต้องเป็นสองขั้ว เดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของไบโพล่าหรืออารมณ์สองขั้วเนี่ยจริงๆมันคือโรคทางอารมณ์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆมี2อันมี2ด้าน ปกติแล้วเนี่ยโรคทางอารมณ์ที่เราจะคุ้นชินคือโรคซึมเศร้าใช่ไหมโรคซึมเศร้าก็คือเศร้าอย่างเดียวเลยครับมันก็จะเศร้าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งความสุขหายไปแล้วก็จะแย่ลงเรื่อยๆ แต่ว่าโรคอารมณ์สองขั้วเนี่ยก็คือด้านหนึ่งเนี่ยจะมีอาการเหมือนโรคซึมเศร้าเลยครับก็คือเรียกว่าด้านเศร้า ก็จะเหมือนซึมเศร้าเลยคือเศร้าไม่อยากทำอะไรเบื่อเซ็งเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแยกกันไม่ออกเลย แล้ว ถ้าระยะเวลาผ่านไปเนี่ยถ้าเป็นซึมเศร้าปกติมันจะแย่ลงเรื่อยๆแต่ว่าโรคอารมณ์สองขั้วเนี่ย ซึมเศร้าเนี่ยมันจะกลับมาเป็นปกติครับแล้วมันก็จะแย่ใหม่แล้วก็เป็นปกติ มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็กลับเป็นเด้งเป็นด้านตรงข้ามเลย ก็คือคืนเคงเกินเหตุพูดมาก อยากทำนู่นทำนี่เยอะซื้อของซื้อแบบซื้อเยอะมากนะครับซื้อแบบอย่าง100ชิ้นเลยอะไรเงี้ยหรือซื้อจนเป็นหนี้เป็นสินบางคนแจกเงินทำบุญจนหมดตัวอย่างนี้ก็มีพูดมากมีโปรเจกต์ในหัวเยอะไม่หลับไม่นอนกินเยอะขึ้น อันนี้คือด้านตรงข้ามที่เราเรียกว่าแมเนียมันเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยใช่ไหมครับเห็นไหมว่าขั้วหนึ่งคือเศร้าขั้วหนึ่งคือคึกคืนแมเนียนะครับดังนั้นมันเลยเป็นชื่อที่เรียกว่าโรคอารมณ์สองขั้วแต่ว่าโรคนี้นะครับมันไม่ได้แบบสลับไปสลับมาปุ๊บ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 ในแบบเร็วๆในวันเดียวกัน มันไม่ใช่เดี่ยวดีเดี่ยวร้ายนะครับดังนั้นอาการของโรค อารมณ์สองขั้วเนี่ยเศร้าก็จะต่อเนื่องกันหลายวันหลายเดือนหลายสัปดาห์เลยคึกก็หลายวันหลายเดือนหลายสัปดาห์ได้เลยนะครับมันจะไม่ใช่สลับกันเป็นในหลักนาทีนะครับดังนั้นกรณีที่แบบอารมณ์มันขึ้นลงเร็วมากในระดับนาทีหรือว่าระดับชั่วโมงอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะต้องไปเช็คฮอร์โมนอย่างอื่นด้วยว่าอาจจะมีฮอร์โมนบางอย่างเนี่ย ผิดปกติไม่เช่นไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นถ้ามีอาการเหล่านี้ไม่แน่ใจหาคุณหมอนะครับ